พี่ๆเก็บเงินแค่วันละ 68 บาทนะคะ ก็เป็นเจ้าของ Nissan March คันนี้ได้แล้วนะคะ คันนี้พี่ๆดูค่ะ 1985 ทะเบียนมงคลนะคะ ผลรวมได้ 23 นะคะ เป็นเลขมหาเสน่ห์นะคะ คนอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ ไปดูข้อมูลน้องกันค่ะ พาพี่ๆชมรอบๆตัวถังได้เลยนะคะ คันนี้น้องเป็น Nissan March นะคะ สีดำปี 2012 ค่ะพี่ๆ สวยเดิมๆเลยนะคะ คันนี้รถ 2 ลำดับนะคะ ตีเทิร์นเข้ามาค่ะ ลูกค้าซื้อไป 2 ปีที่แล้วค่ะ ด้านหลังได้โลโก้ March ด้วยนะคะ ภายในโดยรวมก็สะอาดสะอ้านดีนะคะ พี่ๆ ตามอายุการใช้งานของน้องเลยค่ะ น้องเป็นเกียร์ออโต้นะคะ พี่ๆ ขับง่ายค่ะ ระบบแอร์ manual นะคะ เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกติเลยค่ะ คันนี้น้ำเปล่าอัปเกรดติดกล้องหน้ารถมาให้พี่ๆ เรียบร้อยค่ะ เลขไมล์คันนี้ 202,870 กิโลค่ะ คันนี้เดิมๆเลยค่ะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะคะน็อตไม่ขยับค่ะ อันนี้จะเป็นน็อตฝั่งซ้ายนะคะน็อตไม่ขยับค่ะ อันนี้จะเป็นน็อตฝั่งขวานะคะ ไม่ขยับเช่นกันค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะคะ พี่ๆ ด้านในต้องเป็นแบบนี้นะคะ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะคะ รูกลมทุกรูเลยค่ะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะคะ เครื่องเดินเรียบนิ่งกริบเลยค่ะ พี่ๆอันนี้สตาร์ทอยู่ด้วยนะคะ ขอแจ้งตำหนินะคะ คันนี้น้องจะมีตำหนิตรงโดนหินนะคะ กระจกจะโดนสะเก็ดหินนะคะ ขายตามสภาพนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ พี่ๆ น้องเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ นี่เลยค่ะ เดิมๆเลยนะคะ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะ ข้างหลังเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นี่น็อตไม่ขยับนะ น้องแค่ไม่ได้ล้างนะคะพี่ๆตรงนี้นะ <laughs> อันนี้รถเพิ่งตีเทิร์นเข้ามานะคะ พี่ๆ พี่ๆท่านไหนอยากเป็นเจ้าของน้องคันนี้นะคะน้าเป่าจัดให้ราคาเพียงแค่ 99,000 บาทนะคะ เก็บเงินวันละ 68 บาทนะคะ ก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย มันก็จะตกอยู่เดือนละประมาณ 2,050 บาทนะคะ 48 งวดจบเลยนะคะ คันนี้ดาว 39,000 บาทนะคะ ใครสนใจเป็นเจ้าของนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์ด้านบนได้เลยค่ะ